สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กันในเกม Infestation นะฮะ แล้วก็วันนี้ฮะผมจะพาไปล่าบอสนะครับที่สนามบินหรือว่า Ridgeway Airport นะครับ ซึ่งที่นี่ก็มีบอสเกิดอยู่ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวตัวแรกครับจะอยู่ตรงบริเวณลานนะครับลานบินนะฮะ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ นี่ฮะยืนอยู่ตรงนี้ครับ 1 ตัวนะครับ การที่เราจะเอามันมาฆ่าก็เราสามารถขึ้นไปอยู่บนรถจิ๊บคันเล็กๆนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็หรือว่าจะลากมาอยู่ตรงรถดับเพลิงตรงนี้ก็ได้นะฮะ วิธีการเรียกมันก็คือใช้ปืนยิงครับ แค่นัดเดียวนะยิงให้โดนนะครับ มันก็จะวิ่งมาหาเราทันทีครับผม เนี่ยก็รอให้มันวิ่งมานะฮะ แล้วก็ค่อยขึ้นเป็นหลบนะครับ ระหว่างนั้นก็จัดการกับซอมบี้ที่มารบกวนเราด้วยนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ ฆ่ามันไปนะฮะ มันจะได้ไม่มารบกวนเรานะครับ เอาละฮะ บอสวิ่งเข้ามาใกล้แล้วครับ ก็ใกล้ๆก็รีบๆวิ่งขึ้นกระโดดขึ้นไปบนรถดับเพลิงนะฮะ ถ้ากระโดดไม่ทันก็จะโดนโจมตีแบบนี้เองนะครับ โอเคฮะ ตรงนี้ก็เราก็สามารถที่จะยิงบอสได้ฟรีแล้วฮะ กระหน่ำเข้าไปครับ ประมาณ2แม็กนะฮะ C แม็ก 2 อันนะจะสามารถฆ่าเจ้าบอสตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ ตายไปแล้วครับ1ตัวฮะ drop เป็น Honey Badger นะครับ นี่ฮะ ได้มาแล้วครับ Honey Badger นะครับ โอเคครับ ก็ไปอีกตัวหนึ่งฮะ จะอยู่ตรงด้านในนะครับ มันอยู่ด้านในโรงบินอันสุดท้ายนะครับ ก็ต้องวิ่งเข้าไปจากทางนี้นะฮะ ทางเข้าจะมีอยู่ทางนี้นะครับ เนี่ยเดินเข้าไปเลยครับ เรื่อยๆนะฮะ ระหว่างทางก็ต้องจัดการกับซอมบี้ด้วยครับ ก็จะมีระหว่างทางก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ วิ่งเข้าไปเรื่อยๆครับ ก็จะเจอกับซอมบี้หลายตัวอยู่นะครับ เพราะว่ามันเกิดอยู่แถวนี้เยอะฮะ โดนไปอีกแล้วครับหนึ่งทีเลือดออกด้วยครับ บางทีการยิงซอมบี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ รีบร้อนไปก็ยิงไม่โดนแถมกระสุนยัง หมดไปเยอะอีกด้วยนะครับ วิ่งกันต่อไปครับ ใจเย็นแล้วค่อยๆยิงนะฮะ ยิงหัวนัดเดียวตายครับ โอเคครับ ไปต่อครับ ได้ยินเสียงเหมือนวิ่งตามมาข้างหลังนี่ไงฮะ ต้องใช้เสียงนะครับในการฟังครับว่าซอมบี้มาจากตรงไหนนะครับ ไม่งั้นนี่เดินเดินอยู่นี่ซอมบี้วิ่งเข้ามาซัดหลังนี่ก็ตายได้ง่ายๆนะฮะหลายคนอาจจะตายเพราะว่าไม่ได้เปิดเสียงนะครับเกมนี้เล่นต้องใช้เสียงครับผม แต่ไม่มีเสียงนี่ ลำบากนะฮะ รู้สึกว่าจะได้ยินครับเสียงบอสแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บ charcoal นะฮะเป็น item สำหรับทำ quest นะฮะ เก็บ painkiller ฮะเอาไว้เพิ่มเลือดนะครับ ตอนนี้เหลือครึ่งตัวแล้วฮะขอเพิ่มเลือดนิดนึงฮะ ก็ยังไม่เต็มนะฮะเดี๋ยวต้องกินอีกขวดหนึ่งนะฮะ antibiotic นะครับ โอเคครับเต็มแล้วฮะ ได้ยินเสียงฝีเท้าบอสแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองฮะ พอเข้ามาตรงจุดนี้ครับก็จะเจอบอสแล้วฮะ นี่ฮะมันเห็นแล้วครับวิธีการฆ่ามันก็ขึ้นมาในกล่องนี้นะฮะใกล้สุดครับ นี่ฮะ มายืนตรงนี้นะครับก็จะสามารถยิงฟรีได้ครับ มาจัดการซอมบี้ก่อนนะฮะ โอเคครับแล้วก็รัวกระสุนเลยครับ เรามาลุ้นกันว่าเจ้าตัวนี้จะ drop อะไรนะครับ ไปครับ โอเคครับ แล้ว drop เป็นเงินนะฮะ กี่บาทกี่ดอลลาร์ครับเป็น 1,928 ดอลลาร์ฮะ นี่ฮะก็เรียบร้อยครับ ล่าบอสนะฮะที่สนามบินนะฮะก็มี2ตัวนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ประจำในสนามบินก็รอมันเกิดใหม่ได้นะฮะ ยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ